กัน ตู้เนี้ยผมคงสุ่มได้โลเดียวนะครับ อย่างที่บอกไปคือ อ่า ตัวตัวละครที่ผมอยากได้คือแมรี่เบลนะครับ ก็คงไม่หวังอะไรมากครับ คือไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ ถ้าถ้าได้ก็โอเค แต่ถ้าไม่ได้ก็ถือว่า อ่ะ เอาเศษมาได้แลกจี้จี้สีดาวอะไรแบบนี้ โอเค มา เพราะว่าเดี๋ยวเดือนหน้าเนี่ยมันจะครบรอบเกมหนึ่งปีแล้วเนาะ คือหลังจากนี้คงจะไม่สุ่มหาเพิ่มนะฮะ โอเค ไป จะได้หรือเปล่านะครับ เรามาดูกัน โอ้ ทองนะครับ สามดาวขึ้นไป โอ้ ฮะ ฮะ
すでにチェックメイトだ。
เดี๋ยวนะ เป็น
ブリタニアの威光を見せつけることもまた
แมรี่เบลนะครับ หนึ่งตัวนะฮะ
テロリズムの抑制につながることでしょう。